ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ ไม่จำเป็นจะต้องกังวลใช่ไหม บางทีวิธีนี้อาจช่วยเราและทำให้เราเข้าไปในโลกแม่ได้เร็วยิ่งขึ้น นั่นมันก็จริงแต่ถ้าอีกด้านหนึ่งของหลุมนี้เชื่อมต่อกับสุสานปรักหักพัง หรือไม่ก็ดินแดนแห่งความตาย เราทุกคนจะต้องตายกันหมดนะขอรับ
ท่านพี่
อย่าไปสนใจเรื่องไร้สาระของฉีอี้เลย เราคงจะไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องกลัวนะหยานเอ๋อ เราจะไม่โชคร้ายขนาดที่ต้องจบลงด้วยสถานที่ที่น่ากลัวเหล่านั้นหรอกนะ
เจ้าค่ะ มีท่านพี่อยู่ด้วยยันเอ๋อก็ไม่กลัวอะไรแล้วเจ้าค่ะ
เพียงแต่ว่าแรงดึงดูดของถ้ำแห่งความว่างเปล่านั้นรุนแรงมากดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องคุมเรือเหาะเลย การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอันตรายมันทำให้หยานเอ๋อหวาดกลัวอยู่เสมอ บางทีการส่งนางไปที่ภูเขาหลีอาจจะเป็นความผิดพลาด และคงจะดีกว่าสำหรับนาง ที่จะอยู่กับท่านพ่อของเรา ไม่ต้องกลัวเราน่าจะสามารถผ่านไปได้ภายในไม่กี่นาที
เจ้าค่ะ
ถ้ำแห่งความว่างเปล่านี้สามารถพับช่องว่างระหว่างสองแห่งได้ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว มันน่าจะทำงานตามกฎแห่งอวกาศ แต่ในพื้นที่มืดมิดแห่งนี้แม้แต่ร่องรอยของกฎแห่งอวกาศก็ไม่สามารถรับรู้ได้ วิธีการของแร่ฉีสวรรค์นั้นยอดเยี่ยมมาก แสงนั้นเหรอ
ท่านพี่
ยันเอ๋ออย่ามองหลับตา
ไม่นะ สิ่งเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นแล้ว มันคือแร่ฉีกสวรรค์ ตอนข้ายังเด็ก ข้าเคยอ่านเกี่ยวกับแร่ฉีกสวรรค์ในตำราโบราณ หลายปีก่อน แร่ฉีกสวรรค์ล่องลงมายังโลกแม่และสร้างหายนะในมณฑลที่มีแสงเย็น จนเกือบจะลบล้างพวกมันไป ต่อมามันได้ต่อสู้กับตระกูลจูหลง ว่ากันว่าแม้ว่าตระกูลจูหลงจะมีกำลังเหนือกว่าแต่พวกเขา ไม่มีทางเอาชนะมันได้ในท้ายที่สุดแร่ฉีกสวรรค์ก็เจาะทะลุผ่านอวกาศอย่างง่ายดาย และหายไปในความโกลาหล ถ้ำที่ว่างเปล่าที่ถูกทิ้งไว้โดยแร่ฉีกสวรรค์ ที่กำลังแหวกว่ายหลังจากเดินทางผ่านความโกลาหลนั้น ไม่ได้คงอยู่เป็นเวลานาน เมื่อเราเห็นหลุมดำมันหมายความว่า แร่ฉีกสวรรค์เพิ่งจะเข้าไปในถ้ำที่ว่างเปล่าไม่นานและเป็นเรื่องง่ายที่จะพบมัน ยิ่งเจ้ากังวลเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นเท่านั้น ออร่าของแร่ฉีกสวรรค์นั้นทรงพลังมาก จนสามารถทำลายจิตวิญญาณของพระเจ้าที่แท้จริงได้โดยตรง
หยานเอ๋อกินมันซะ เท่าจินว่ามันให้ข้า เจ้ายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ทะเลแห่งความหมายที่แท้จริง และจิตวิญญาณหยางไม่สามารถรับแรงกดดันได้ เจ้าต้องเติมเต็มพลังแห่งจิตวิญญาณของเจ้าโดยเร็ว
ท่านหมิงเว่ย ทำไมมันถึงจ้องมองเราแบบนั้นล่ะ มันจะฆ่าเราด้วยการจ้องอย่างนั้นหรือ
ข้าก็ไม่รู้ ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก
แล้วเราควรทำยังไงกันดีล่ะ
สัตว์อสูรที่ดุร้ายเช่นนี้ เป็นสิ่งที่เราสู้ไม่ได้อย่างแน่นอน มันไม่มีประโยชน์ที่ทำอะไร เพียงแค่ยืนนิ่งๆ ดูเหมือนมันจะไม่มีเจตนาโจมตีเรานะ มันดูเหมือนกำลังดมกลิ่นอะไรบางอย่าง อ้า มันทำให้เกิดเสียงที่ดังมาก มันหมายความว่ายังไง สัตว์อสูรที่ดุร้ายดูจะมีความฉลาดเป็นพิเศษ หากพวกมันต้องการรู้บางสิ่งบางอย่าง พวกมันน่าจะสามารถสื่อสารกับเราได้โดยตรง บางทีมันอาจจะคิดว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะสื่อสารกับเรา
เฮ้ลั่วเฉิง ออกกี่เรือเหาะแล้วให้ข้าคุยกับเจ้านั่นหน่อย
มันมาหาเจ้างั้นเหรอ
ถูกต้อง ประสาทสัมผัสของแรกฉีกสวรรค์นั้นเฉียบแหลมอย่างยิ่ง มันน่าจะสัมผัสได้ถึงพลังจิตวิญญาณของข้า
เจ้าสื่อสารกับมันได้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว แค่ไปหามันก็พอ
ข้าจะไปคุยกับมันเอง เอ๊ะ ลู่เฉิง เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง มันมาหาข้า
มันมาหาท่านอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้ยังไง
ท่านพี่ รออยู่นี่นะ เชื่อข้า ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ฮึบ นี่มันกำลังคุยอยู่กับเจ้าหรือเปล่า เจ้าสื่อสารยังไง
ตอนนี้ข้าตัวเล็กเกินไป มันเป็นเรื่องยากมากที่จะใช้จิตสำนึกของข้าในการสื่อสารโดยตรงกับยักษ์เช่นนี้ ดูเหมือนว่าข้าต้องยืมร่างเจ้า
เอาละ เจ้าสามารถเข้าสู่จิตใจของข้าได้
ท่านลู่เฉิงทำเสียงเดียวกับแรกฉีกสวรรค์ ผู้ชายคนนี้สามารถสื่อสารกับมันได้ด้วยหรือ
มันดูเหมือน แต่ลู่เฉิงไม่สามารถเสี่ยงชีวิตของเขาได้ หากเขาโจมตีแรกเขตสวรรค์ด้วยเรื่องไร้สาระ เขาจะรู้ผลที่ตามมาในไม่ช้า
แต่ว่าเผ่าพันธุ์ในความโกลาหลในแต่ละเผ่าก็มีภาษาเป็นของตัวเอง สัตว์อสูรที่ชาญฉลาดสามารถเชี่ยวชาญภาษาของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ แต่เป็นเรื่องยากสำหรับมนุษย์ที่จะเชี่ยวชาญภาษาของเผ่าอื่น ท่านลู่เฉิงเชี่ยวชาญภาษาของราชสวรรค์ได้ยังไงกัน
ครึ่งชั่วยามต่อมา
พวกเขาสื่อสารกันมานานแล้วนะ
น้ำเสียงของลั่วเฉิงฟังดูสงบราวกับว่าเขากำลังอธิบายอะไรบางอย่าง ในขณะที่น้ำเสียงของแรดฉีกสวรรค์ฟังดูวิตกกังวลมากขึ้น มันเหมือนกับ รู้สึกเสียใจมากกว่าไม่ใช่หรือไง
ท่านลั่วเฉิงทำให้แรกฉีกสวรรค์จากไปได้จริงๆด้วย
ท่านพี่ทำได้
มันจากไปแล้ว แต่ดูไม่มั่นใจเลย เจ้าทำอะไรกับมันงั้นเหรอ
อืม ข้าบอกให้มันหลีกทาง และเปิดถ้ำที่ว่างเปล่าสู่โลกแม่น่ะ
ถ้างั้น ถ้าเราตามมันผ่านถ้ำที่ว่างเปล่านี้ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเข้าใกล้โลกแม่ได้เร็วๆนี้หรอกเหรอ
ถูกต้อง แค่ตามมันไป
ว่าแต่เจ้าพูดคุยกันตั้งนาน ไม่มีทางที่เจ้าจะสื่อสารกันแค่นี้หรอกใช่ไหม
ฮึฮึฮึไม่มีทางงั้นหรือ มันใช้เวลานานมากนะ ในการพูดประโยคในภาษาของแร่ฉีกสวรรค์น่ะ
ถ้าเจ้าไม่อยากบอกข้าก็ช่างเถอะ เจ้าซ่อนทุกอย่างจากข้าอยู่แล้วนี่ แต่ก็โชคดีที่เจ้าอยู่ที่นี่ ไม่อย่างนั้นข้าก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับเจ้านั่นยังไงกันดีจริงๆ
เจ้าต้องขอบคุณข้า
ไปกันเถอะ แร่ฉีกสวรรค์สัญญาว่าจะเปิดถ้ำที่ว่างเปล่าสู่โลกแม่ให้ หลังจากเดินทางผ่านถ้ำที่ว่างเปล่าแล้ว ก็น่าจะเข้าใกล้โลกแม่มากขึ้น
อะไรนะขอรับ ท่านทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็
อย่าถามว่าข้าทำได้ยังไง หรือคุยอะไรกับแร่ฉีกสวรรค์ อันที่จริง ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แค่ตามมันไปก็พอแล้ว
ท่านพี่ทรงพลังมาก มันเป็นเรื่องปกติที่จะทำเช่นนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องตั้งคำถาม
ขอรับ ข้าจะออกเรือเดี๋ยวนี้แหละขอรับ
ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะสามารถใช้ทางลัดดังกล่าว และข้ามผ่านความโกลาหลด้วยความช่วยเหลือจากแร่ฉีกสวรรค์ได้ในครั้งนี้ ฝีมือของเจ้า น่าประทับใจเสมอเลยนะ
ข้าเองก็ดีใจ สิ่งนี้น่าจะประหยัดเวลาได้มากเลยละ ครึ่งชั่วยามต่อมา
มีแสงอยู่ข้างหน้า
นี่คืออีกด้านหนึ่งของถ้ำแห่งความว่างเปล่า ทางเข้าถ้ำที่ว่างเปล่าทั้งสองนั้นสอดคล้องกัน ทางเข้าเป็นสีดำล้วน และทางออกเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ไปที่นั่นกันเลย
ไปกันเลย
เราถึงหรือยัง ไม่มีอะไรนอกจากก้อนเมฆ นี่ไม่ใช่โลกแม่หรอกใช่ไหม
ไม่ นี่แหละโลกแม่
และจิกสวรรค์พาเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว อย่างไรก็ตาม มันยังอยู่ห่างจากโลกแม่อยู่บ้าง
โลกแม่อยู่เหนือก้อนเมฆเหล่านั้น มันเป็นเพียงก้อนเมฆแห่งความโกลาหลที่ปกคลุมโลกแม่ เราจะสามารถเห็นมันได้ หลังจากผ่านมันไปแล้ว
มันน่าจะใช้เวลาอีกสามหรือสี่เดือนเพื่อเข้าใกล้โลกแม่
ระยะทางนี้ดูเหมือนจะไม่ไกลเลย ยังพอมีเวลาอยู่ ว่าแต่ข้าสงสัยว่าผู้นำหมิงเว่ยมีวิธีการสร้างดินแดนแห่งการเกิดใหม่หรือไม่ มีอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์อย่างมากในโลกภายในของข้า ข้าต้องการที่จะให้ดินแดนแห่งการเกิดใหม่แก่เขา
อัจฉริยะหรือขอรับ มีความสามารถมากแค่ไหน เขาดีกว่าท่านหรือเปล่าท่านลั่วเฉิง
ก็อาจจะดีกว่าข้าในบางแง่มุมน่ะ หากเขาถูกปล่อยตัวไป ข้าเกรงว่าคงจะเป็นเรื่องยากที่จะคุมตัวเขาไว้ในอนาคต การให้ดินแดนการเกิดใหม่แก่เขา ถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้น วิธีการที่ใช้ในการให้ดินแดนแห่งการเกิดใหม่นั้น ไม่ซับซ้อน ซื่อเหลียน คัดลอกวิธีการลงในคัมภีร์หยกและมอบให้กับลั่วเฉิง เจ้าค่ะนายท่าน ข้าได้ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าเพื่อบันทึกวิธีการลงบนม้วนคัมภีร์หยกนี้แล้ว ขอบคุณ เข้าใจแล้ว ถ้างั้นข้าจะเข้าสู่โลกภายในก่อน ตกลง โลกภายใน ดินแดนแห้งแล้ง ข้าล้มเหลวอีกแล้ว ไม่ว่าข้าจะพยายามมากแค่ไหน ข้าก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย หลังจากรวมเต๋าศักดิ์สิทธิ์ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เต๋าเข้าด้วยกัน ข้าควรทำยังไงดี ทั้งหมดนี้ มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาที่จะรวมเต๋าศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด สามพัน เต๋าเข้าด้วยกัน ดังนั้น วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ยู่จู ข้ากลับมาแล้ว สามีของข้ากลับมาแล้ว เรามีแขกน่ะ ท่านผู้สร้าง ทำไมท่านผู้สร้างถึงมาที่นี่ล่ะขอรับ ข้ามีบางอย่างจะบอกเจ้า ทำไมเจ้าถึงย้ายมาอยู่ในกระท่อมมุงจากนี้ล่ะ ที่นี่อยู่ใกล้กับที่ที่ข้าฝึกฝนการรวมพลังของเต่าที่ยิ่งใหญ่ และการอาศัยอยู่ในสถานที่โทรมๆก็เป็นวิธีที่ดีกว่าในการทำตามความปรารถนาของข้าขอรับ ท่านผู้สร้างต้องการบอกข้าเกี่ยวกับการปล่อยข้าออกจากโลกนี้ใช่หรือไม่ขอรับ ใช่ มีการเปลี่ยนแผนใหม่ ข้าจะสามารถปล่อยเจ้าได้มากที่สุดภายใน สองถึงสาม ปี
จริงหรือขอรับ แต่ก่อนหน้านั้นข้าอยากให้เจ้ากลายเป็นนักบุญ นักบุญหรือขอรับ ข้าจะรวมโลกภายในของเจ้าเข้ากับส่วนหนึ่งของโลกนี้ แม้ว่าเจ้าจะละทิ้งมัน เจ้าก็สามารถรักษาความเป็นอมตะของเจ้าเอาไว้ได้ ในแง่ที่ว่าเมื่อเจ้าต้องตายอยู่ข้างนอก เจ้าจะกลับมาเกิดใหม่ในโลกนี้ได้อีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น ข้อจำกัดในการบ่มเพาะของเจ้า ก็จะลดลงระดับหนึ่ง และเจ้าจะสามารถบรรลุขั้นสมบูรณ์แบบสูงสุดได้ ข้ามีทางเลือกหรือไม่ขอรับ ไม่ เจ้าไม่มีทางเลือก ถ้าตกลงก็ไปพบข้าที่เกาะลอยฟ้าพรุ่งนี้
สามี มันไม่น่าจะเป็นสิ่งเลวร้ายที่ท่านผู้สร้างจะทำให้เจ้ากลายเป็นนักบุญ แต่ดูเหมือนเจ้า
อ้า แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่านักบุญหมายถึงอะไร แต่ข้าก็มองออกว่าเขาหมายถึงอะไร ถ้าข้ารวมโลกภายในของข้าเข้ากับสถานที่แห่งนี้ ข้าจะถูกควบคุมโดยเขาอย่างแน่นอนในอนาคต ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะทำเช่นนี้ในท้ายที่สุด เขาไม่เคยต้องการที่จะให้ข้าเป็นอิสระอย่างแท้จริง
สามี เจ้ายังจะไปพบเขาหรือไม่
ข้าไม่มีทางเลือก แล้วข้าจะทำอะไรได้อีก แต่หลังจากที่ข้าจากโลกนี้ไป ข้าจะหาหนทางที่จะแยกโลกภายในของข้าออกจากที่นี่อย่างแน่นอน เพื่อที่ข้าจะได้ไม่ถูกควบคุมโดยเขาอีกต่อไป ข้าจะเอาชนะเขาให้ได้
ดูเหมือนว่าการให้ดินแดนแห่งการเกิดใหม่แก่เทพปีศาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อย่างน้อยก็จะทำให้แน่ใจได้ว่าเขาจะไม่เป็นศัตรูกับข้าในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม ความทะเยอทะยานของเขานั้นยิ่งใหญ่มาก และพรสวรรค์ของเขาก็สูงมาก ข้าไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต หลังจากที่ปล่อยเขาออกไป